ครับโพสต์ตัวกันนี่นะครับ อยู่หน้าเมแดงนะครับผู้ก่ออาชญากรรมเฮียนติแจกเฮียนใจวินนี่ครับ ฝากนะครับ กองพ้นยุคทั้งนาค่ายเปรมติรสูรานนท์นี่ครับ กำลังเร่งเขียวข้าราชการ อีเมล ลูกเมเมี่ยงนาโรงเรียน น้องเป็นหมอนี่ครับ มู่ว่าเอาเคียงมาหือจังใดมาครับ เรียนน้ำกันนี่แหละครับบ่แน่ครับอันนี้แต่ว่าคืนตัวคืนเคียงยุคท่านพี่ ก็อาชญากรรมหลายคนหลายเฮียนเด้อครับ ข้าราชการ ขาหดพ่อคนแม่ผมนี่ครับเด้อ เบิ่งนะครับหาขาคนแดกดิ มีเงินมีทองค้ำมีทองใส่เรา เหยียบหัวคนกินบ่ครับ ปากทางร้านค้านี่ครับ เนาะ นี่บ่ครับ อยู่หน้ายี่แดงเนี่ยแดงบ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนี่ครับ หัวเฮียนผู้ที่ไฟใหม่นี่ครับ บ่แม่นมายัดเยียดข้อหาอีกผมยังยืนถือเรียนถือถ้ำอยู่นี่ครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็น v2k หรือมันหลายปีแล้ว ตาผมสิบอดแล้วร่างกายตับไตแต่พุ่งมันเอาจี้เบิดทุกแนวแล้วครับพ่อแม่ผมก็แตกอยากแค่นึงตาก็ตายเสียชีวิตจากอีเปี่ยวเตี้ยมั้งนี่ นะครับฝากแซ่ซอยนะครับเป็น มันหลายเจียหลายคนหลายคนแล้วครับข้าราชการมันสำคัญอยู่ครับ มันเล่นกินเซกินสายกันโพด มามันยังแดกสูบกันอยู่เลยครับ เข้ามามันเป็นกบฏเป็นไพ่เลยนะครับมันใส่คากันเนี่ย หวดหูพบทบเลยครับนี่ ฝากเสียเนี่ยครับ มันเอาคืนเอาเคียงสัญญาณเฮียนี่มันใส่ขากันคมคู่ขาตลอด คู่ว่าหันนี่ก็คู่ว่าให้น้องผมจับสิจับน้องผมเป็นตัวประกันนี่ครับ บ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนี่ครับ กระเบื้องมาลวดครับ ผมคู่สิคากันอีกแล้ว พักผ่อนบ่มีหรอครับ อาศัยเซ็นกัน ข้าราชการบ่หูว่าเรียนมาบ่ครับ ย่านบ่ได้นาบ่ครับ ฝากนะครับ ผมฝากนะครับ บ้านหนองแวงนะครับตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นกองพลเปรมติสุรานนท์ทหาร มามอพันสิบสี่กับยุคข้างหน้านะครับรวมมือกับตำรวจนะครับเด้อ บ่แม่นมายัดข้อหาบ่แม่นว่ากูเป็นมีผู้กองผู้พัน กูอาศัยเซ็นจังซี่ ซุ่มทำมาหากินดีๆมันตายเบิดเด้ครับ ยายบินนี่เห็นบ่ครับเพิ่นได้ขายงัวเพิ่นมาสอมเฮียนซ่านเจ้าของจากการกระทำของกบฏ v2k เนี่ยครับ ขายเคียงเล่นเอาคืนเอาเคียงกันเอาผลประโยชน์ ใส่ตัวเจ้าของ เอาความชิบหายใส่ลายป้ายสี บีบคั้น มันหลายอย่างนะครับ จนสภาพมันโทรมแล้วครับคนเนี่ยไม่ได้พักผ่อนนะครับ กฎหมายมันมีอยู่ครับ ไม่ต้องมารับผิดชอบผมรับผิดชอบพ่อแม่ผมครับ กับเหยื่อที่ ถือเคสถือถ้ำอยู่ครับ ไทยบ้านบ่มีสิทธิ์บ่มีความเป็นส่วนตัวหรอกครับเจอซุมมันนี่แง่งเบิด บ้านหนองแวงเนี่ย ฝากนะครับ ไปบอกไผกับว่าเสียดอกมันทีมเดียวกันนะครับ เนาะ เพราะมันเป็นเรื่องที่บอกยากครับบอกได้ยาก บอกผมระวังตัวแล้วสิขาผมสิจัดผมแล้วไปให้ผมไปนอนอยู่คุกคุณพะนะ มันก็เป็นทางของมันเหตุบ้าให้เป็นบ้าป่วยทางจิต บีบคั้นให้ขาตัวตายพอพูดตะแยกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเกิดโรคเกิดภัยจากคลื่นสารพวกนี้ เขาเอิ้นว่าเอียงเออรังสีนิวเคลียร์อหย่างนี้นะครับนี่เลยอันอันเก่าเลยนะครับ ตุ้มคลื่นพื้นเนี่ย นี่ครับเนี่ยหัวไหลนี่ครับ ซุ่มหัวนี่ แต่เบื้องลงไม่จี้มาจากคลื่นนี่นะครับ กลุ่มบ้านหนองแวงนี่ครับ นี่ยินบ่ครับทางเฮียนยายดอนยายเขียวเข็มมูนี่ มีนางเวิร์ก มีตำรวจทหารน่ะอยู่หันข้าราชการนะครับ เพื่อเบี้ยวติดคุกออกมาว่าหันนี่แหละครับ กระเบิดที่เบิดให้จากจ้างมูนี่ใช่ผมบ่รู้คือกันนะครับ นะครับ ผมฝากนะครับฝากแซ่ให้นะครับฝากฮอดถึงผบทบเลยครับ บ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ของเพื่อนก็อยู่ข้างหน้านี่ครับขอให้เป็นเรียกเป็นเล่านะครับ ถ้าบอกไว้บ้านมันก็บ่เสียหรอกครับ เมื่อเมื่อเมื่อมึงสภาพเจ้าของเนี่ยก็จะว่าสินะครับ เพราะมันเจออย่างไรครับจากปีแล้วครับ การพักผ่อนทั้งคืนทั้งเสียงทั้งการไม่ได้พักผ่อนเอียงต่างๆอย่างในไปว่าตับไตใส่พุ่งสายตานี่มู่นี่จับก่อนนะครับอาจเป็นตัวทั้งหนาพิการ รอพิการชิบหายไปว่า พ่อแม่ถาดแตกแยกอีก ทุกอย่างเลยครับ ยังเสพมาแดกมากันอยู่เลยครับกลุ่มอีเปียว นะครับ ฝากนะครับบ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ว่าแม่นยัดตะขอหากฎขอกฎหมายมันก็มีอยู่ ว่าแม่นเส้นสาย เอาเส้นเอาสายที่คนบ่มีแดกบ่มีกินฮะทำมาหากินบ่ได้หาเลี้ยงหาเหล้าผู้ใดครับ คิดสิขาจี้หัวผู้นั้นผู้นี้ก็เอา นางบอกอยู่เฮียนยายแดงนี่ครับ เนาะ ตาผมก็ตายเสียชีวิตข้างนี่ นะครับ บอกว่าบอกผมว่าเสียแล้วเสียไปพะนะมันบอกง่ายบ่ครับ มันบอกง่ายบ่คนมันตายไหมครับพ่อมันบ่ได้ตายแม่มันบ่ได้ตาย ครอบครัวมันบ่ได้แตกแยกมันทั้งหนามันบ่ได้พิการมันมีอยู่มีกินบ่ได้ มีความทุกข์ความยากขึ้นอย่างผมนะครับ ได้รอยยิ้มนี่มันยังบ่ออกออกให้ความสุขนะครับ กินเขามันยังปัดทิ่ม นะครับ อันยิ้มเนี่ยก็บ่ได้นะครับ อันนี้ฝากถึงนะ ผมบอกทุกบอกกองพลเปรมนะครับ บนเอาเส้นเอาสายผู้พันไอ้สีมาใส่ ว่าเส้นไง บ่กล้านั่นกล้านี่ตำรวจ บนยัดข้อหาให้เขา นะครับ เพราะความเกลียดชังพบ้าบอกเขาเรียกว่าเป็นกบฏนะครับให้ที่พักพิงแก่ผู้ เลื่อยแก่คนร้ายนี่ไม่ว่าข้าราชการก็ผิดกฎหมายใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ มาตาใส่ขึ้นมันกับผิดกฎหมายนะครับห้องแล้วคุมเทิงนี่ครับ ฝากนะครับ มันบ่มีเรียนเรียนบ่มีผิดถือเลยครับดีดีให้ตายรอพิการ รอชิบหายเลยครับ ติดคุกก็ติดฟรีแล้วเป็นบ้าเป็นบ้ายางรอบ้านมู่นี่แอนอาร์ตมู่นี่บักเออาร์ต ไอเศรษฐาก็เป็นบ้ามีแท่งคนนะครับจากมู่นี่พวกแกไม่รู้เรื่อง นะครับ ไม่ได้เป็นคนหูแล้วตรงเลี้ยงแต่ว่าไม่ป้าผมก็เจอ ไม่ป้าล่ำนะครับ ไอแอปเจอไอเปรี้ยวเลยนะครับ ก็ฝากเนี่ยครับคนมันตายจริงๆเจ็บจริงๆติดคุกจริงๆพิการจริงๆนะครับ ข้าราชการ ขอความเป็นธรรมกับคนทำมาหากินดีๆนะครับคนว่าท่านได้เจริญน้ำเขาดอก มันมื่นตาอาปากว่าขึ้นครับ มาใส่ขากันทางอ้อมนะครับ ก็อาชญากรรมก็แล้วก็การไล่ ก็เอฆาตกรรมฆาตกร นะครับการฆ่าทางอ้อมนี่เนาะ ถือว่าครับ เป็นฆาตกรในหมู่บ้านนะครับ คนในหมู่บ้าน เอาพิษเอาไพ่มาใส่ เจ้าหาว่าดี คมคูห้องโกโก้เก๊กๆเนี่ยเมื่อคืน เนี่ยเมื่อเวทก็ห้องห้องเอ๊เอ๊อาอา มันหลายคนแล้วครับบ้านน้องโน่มันก็เจอแล้ว บ้านน้องโน่เจอคืนนี้แล้วครับเอเอเบิ้งเออโอบ้านน้องโน่นี่ครับ เบิ้งในเฟซบุ๊กพิมพ์เข้าไปโลดครับ โอบ้านน้องโน่ ก็เจอแล้วครับฝากเนี่ย คนมันสิชิบหายมันสิพิการทิ่มซื่อๆครับ มันเอาคืนเอาเคียงมาใส่ บีบคั้นซุแนวแล้วครับ ฝากแชร์ด้วยครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบสอง มกราคมสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คลิปมันก็ต่อกันเลยเด้อครับเด้อข่มขู่ทุกอย่างเทิงเอาน้องผมว่าข่มขู่ว่าสิเอาจับตัวน้องผมเป็นตัวประกัน เนาะบ่พอข้าวก็ด่า หีพ่อมึงไงหีแม่มึงไง พ่อแม่มึงอีกเด็กน้อยถึงอาจถึงเสียชีวิตอาจเกิดโรคภัยเกิดโรคมะโรงมะเร็ง อาจจะหายใจไม่ออกทำให้นั่นมันก็แม่นนี่เลยนะครับ มันเล่นหมดทุกส่วนแล้วอวัยวะพ่อแม่ผมก็แตกแยกแต่เล่นแบบอีกวิธีหนึ่ง นะครับมันมีหลายวิธีการทำลายของมัน แม้แต่ธรรมชาติมันยังผิดกฎหมายนะครับคลื่นความถี่ นะครับ มาตราใช้คลื่นความถี่นี่มีอยู่คลื่นรังสีมันพูดนะครับ ส่วนสำคัญจากไข่นะครับ ใช้ในทางราชการนะครับเห็นบ่จะถือเอาคนธรรมดามาฆ่ากันนี่ นะครับ มันว่า มันมันมันไปอ้างว่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้ อ้างว่าเพราะความเกลียดชังคุณคือผู้ร้ายที่แท้นะครับเนาะ คุณรู้ตัวดีๆว่าคุณทำลายเขาอยู่ ทรมานจิตใจก็ถืออย่างครับที่คุกตัวหรือ นะครับเนาะข่มขู่ ทั้งคืนทั้งอยู่ในกลุ่มของ กบฏ v2k นี่ครับเขาเรียกว่ากฎหมายเรียกว่ากบฏนะครับ บ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอลำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับฝากแชร์นะครับ